สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะมารับชมนวัตกรรมไทยที่ได้รับรางวัลพระราชทาน Gold Award จากการแข่งขัน Student Design Challenge ไอ Create สองพันสิบเจ็ด ผลงาน Space Walker อุปกรณ์ช่วยฝึกเดิน พร้อมระบบพยุงน้ำหนักบางส่วน ผลงานวิจัยไปสู่การใช้งานจริงทั้งในเชิงสังคมและเชิงพาณิชย์ ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยค่ะ ซึ่งได้รับการจดอนุสิทธิบัตรแล้วค่ะ
นะครับวันนี้นวัตกรรมที่เรามาแสดงเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับตัวที่เอามาโชว์ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในชุดที่เราทำนะครับก็คือ Space Walker นะครับก็คือเป็นตัวอุปกรณ์ช่วยฝึกเดินแบบมีระบบพยุงน้ำหนักครับ ในการฟื้นฟูที่สำคัญของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคือการฝึกเดินนะครับการฝึกเดินเนี่ยปัญหาคือว่าเวลาผู้ป่วยกลับไปฝึกเดินที่บ้านหรือแม้แต่ฝึกเดินที่ศูนย์โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นก็คือว่าไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับมักจะเป็นการฝึกเดินโดยนักกายภาพบำบัดแล้วก็โดยใช้บาร์บาร์คู่นะครับหรือถ้าฝึกเดินที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นการช่วยพยุงจากคนที่บ้านปัญหาก็คือหนึ่งก็คือมักจะมีอาการมีการล้มเกิดขึ้นจากการฝึกเดินหรือแม้แต่การที่ มันเป็นโหลดที่ค่อนข้างสูงสำหรับนักกายภาพบำบัดในการพยุงผู้ป่วยในการเดินฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยมีระบบที่เรียกว่าเป็นระบบช่วยพยุงน้ำหนักทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถลงน้ำหนักได้ลงน้ำหนักข้างที่ที่อ่อนแรง แล้วก็มีระบบช่วยป้องกันการล้มนะครับซึ่งนวัตกรรมตัวนี้ได้ผ่านการพัฒนามาเนี่ย หลายปีแล้ว นะครับล่าสุดก็คือผ่านมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ แล้วก็ได้รับขึ้นทะเบียนอย.นำไปสู่การใช้งานเชิงพาณิชย์แล้วนะครับในปัจจุบันก็มีการนำไปใช้งานแล้วประมาณสักสามสักสามร้อยตัว นะครับทั่ว ทั่วประเทศทั้งใช้งานที่ศูนย์ชุมชนโรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือแม้แต่ใช้งานที่บ้านพักอาศัยครับ คือโดยโดยปกติครับเวลาเราพูดถึงนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับมันจะต้องมีการประเมินอย่างอย่างรอบด้านอาจจะไม่ได้ประเมินในแง่ของเศรษฐกิจอย่างเดียวสิ่งสำคัญก็คือมีการประเมินทางด้านสังคมเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถคืนผู้ป่วยกลับมาสู่สู่สังคมได้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแฝงที่ลดลงเช่นนะครับผู้ป่วยสามารถกลับมาดูแลตัวเองได้บางบางคนสามารถกลับมาทำงานได้เหมือนปกติก็สามารถสร้างมูลค่าได้หรือแม้แต่การลดภาระของผู้ดูแล ที่ต้องเสียเวลามาดูแลผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยสามารถฟื้นฟูกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยก็สามารถกลับไปทำงานได้ นะครับหรือแม้แต่การลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในระบบสุขภาพของของประเทศลดการพักฟื้นของผู้ป่วยลงลดภาระการทำงานของเจ้าที่ทางการแพทย์เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่ม จำนวนการฟื้นการฟื้นฟูทั้งหมดเนี่ยมันคือผลที่เกิดขึ้น จากการใช้งานนวัตกรรมทางการแพทย์ทั้งหมดโดยเฉพาะนวัตกรรมทางด้านการฟื้นฟูเหตุผลก็เพราะว่า นวัตกรรมทางการทางการฟื้นฟูครับโดยปกติมักจะไม่ได้ใช้ครั้งเดียว นะครับอย่างเช่นกรณีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยบางคนต้องฟื้นฟูเป็นปี นะครับบางทีต้องฟื้นฟูเนี่ยอย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์ นะครับอันนี้คือตามทฤษฎีเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ยิ่งฟื้นฟูบ่อยเท่าไหร่โอกาสที่ผู้ป่วยจะกลับมา ใกล้เคียงกับปกติเนี่ยก็จะยิ่งสูงเท่านั้นเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าการ ความถี่ในการใช้นวัตกรรมทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับนวัตกรรมอื่นๆทางการแพทย์อื่นๆนะครับ ปัญปัญหาของบ้านเราครับคือผมเข้าใจว่าปัญหาที่มีปัญหามากสุดก็คือโอกาสในการเข้าถึงนวัตกรรมทางการแพทย์โดยเฉพาะทางด้านการฟื้นฟูเพราะนั้นถ้าผู้ป่วยไม่มีโอกาสในการเข้าถึงนวัตกรรมเลยเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็มักจะ ทิ้งการฟื้นฟูในในในระหว่างในระหว่างทางเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผลที่ได้จากการฟื้นฟูเนี่ยหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสูงมาก นั้นผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่ก็มักจะทิ้ง อันนั้นแหละคือมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว แต่ถ้าเกิดเรามีนวัตกรรมตัวนี้ที่สามารถ สามารถกระจายการใช้งานได้ลงไปในระดับชุมชนนะครับมันทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถมีโอกาสเข้าถึง เข้าถึงนวัตกรรมในการฟื้นฟูได้ง่ายขึ้นลองนึกถึงภาพว่าผู้ป่วยเนี่ยจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด สามครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย มันคือค่าใช้จ่ายมหาศาล นะครับเพราะว่าผู้ป่วยเองโดยส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงแรก มักจะไม่สามารถไปเองได้จะต้องมีคนดูแลไปอีกแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะต้องเช่ารถไป แต่ถ้าเกิดนวัตกรรมตัวนี้สามารถกระจายลงไปในระดับชุมชนได้เนี่ยมันจะมีความง่ายในการเข้าถึงและที่สำคัญเลยก็คือเอ่อเขาเรียกความคุ้นเคยครับในชุมชนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกมีความรีแลกซ์ในแง่ของการฟื้นฟูเพราะคนที่มาฟื้นฟูส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันหมดแม้แต่เจ้าที่เองก็เป็นคนรู้รู้จักกันเพราะนั้นมันจะไม่เหมือน ไปฟื้นฟูที่โรงพยาบาลนะครับในแง่ของ บรรยากาศในการฟื้นฟูนะครับชุมชนก็จะ ดีกว่าเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการติดตามผลก็ดีกว่าเพราะทุกคนรู้จักกันหมด ถ้าเราขาดการฝึกไปสักครั้งหนึ่งเนี่ย โทรตามกันยันยันบ้านน่ะนะครับอันอันอันนี้คือข้อดีซึ่ง ตรงเนี้ย เป็นเขาเรียกเป็นในหลักสากลเลยครับก็คือมันจะมีคำว่า community based rehab center คือเขายอมรับกันมาแล้วว่าถ้าในการแก้ปัญหาการฟื้นฟูครับ ยังไงต้องเป็นระดับ community ในระดับในระดับชุมชนเพราะมันมีระยะทางระยะเวลาในการฝึกความถี่ เข้ามาเกี่ยวข้อง